ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Minila ครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราเนี่ยจะมาช่วยเพื่อนนะครับ อย่าทำเพื่อนหนู นี่เนี่ย อ่ะ เป็นไงแม่กระเด็นเลยเลยสิอ่ะ เฮ้ยอย่ามาละอย่ามารังแกเด็ก นี่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยเพื่อนเองนี่เนี่ยเคยเห็นไหม เคยเห็นไหมเด็กตบผู้ใหญ่อะฮะเด็กตบผู้ใหญ่ วู้ นี่แน่ เฮ้ยอย่าทำเพื่อนหนอ เงยร้องไห้แล้วเงี้ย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  เงี้ยอย่าทำเพื่อนหนู เย้ตบมือ เยี่ยมมาก เฮ้ยไอ้นั่นด้วยอย่าทำเพื่อนหนูนี่แน่ บอลลูนนี่แน่ มาเลย ยังไม่ได้โชว์ skill เลยเนี่ย ต้องมาช่วยเพื่อน หรือว่าเพื่อนช่วยก็ไม่รู้ มาเลยอันนั้นเพื่อนหนูอย่ารังแกเพื่อนหนู ว้าว ขอโทษนะ นี่เนี่ยคำรามเผื่อจะกลัวหน่อย ไม่กลัวเหรอ มันก็มาเลย เออไม่นะเพื่อน ไม่เพื่อน ไม่แกบังอาจทำเพื่อนฉัน ฉันไม่ยกโทษให้แกแน่ อย่า วู้ มาเลย ใครเนี่ย กับผู้ที่ช่วยเอ๊ะ นอนตายเลย นอนตาค้าง โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่านอน Minila นั่นเองนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าทุกคนจะอยากให้ผมรีวิวไหมแค่เปิดคลิปมาก็วุ่นวายแล้ว โอเคคลิปนี้น่าจะประมาณ 7-8 นาทีได้ นี่โหท่าเดินโคตรชิวอันนี้ก็จะเป็นท่าเดินนะครับ ท่าเดินแบบชิวๆเลยนี่ เดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นท่าวิ่งเนาะ วู้ วิ่งแบบวิ่งเร็วมาก หรือเปล่า ก็จะเป็นรูปร่างของมันนะ เราจะมาดูภาพนิ่งกัน นี่ เกาตูดแป๊บ หอมมาก โอ้โหบรรยากาศอย่างงามหัวน้ำตกอยากไปเล่นจังเลย โอ้โหตรงนู้นก็ภูเขาอยากไปปีนจังเลยไม่รู้จะไปตรงไหน ไปน้ำตกแล้วกันนะ ไปกันเลย โอเคตอนนี้เราก็จะมารีวิวท่าทางที่น้ำตกกัน ไปเลย ก็อาจจะได้เห็นคร่าวๆตอนที่ต่อสู้กันละ ตอนที่ช่วยเพื่อนแต่เพื่อนช่วยกลับ อันนี้ก็จะเป็นท่าแรก นี่เน่นี่เน่ เหมือนท่านี้ โอ้เสียงคำนาม ท่าต่อไป วู้ มุดน้ำ โอเค ต่อไป บอนอนบอลโจ๊ะเต็มเต็มน้ำกระจาย โอเคท่าต่อไป วิ่ง เกิดอะไรขึ้น เป็นท่าพ่นกินปากนะเป็นท่าพ่นกินปาก ต่อไปเป็นท่าร้องงี้ ร้องน่ารักเกิน โอเคท่าต่อไปเป็นท่าเราคำราม โอ้โหคำรามน่าเกรงขามมาก ฟันห้าซี่ อันนี้ท่าต่อไปเป็นท่าเมื่อจมน้ำนะครับ เอ้ยไม่ใช่ท่างงเง จมน้ำบุ้ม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  ก็จะทำให้แกเกรี้ยวกราดขึ้นนะ ซึ่งท่าก็ไม่ได้ต่างอะไรมากนะ นี่ไง ซึ่งท่าที่ต่างก็จะเป็นท่านี้ครับ โอ้ โคตรแรง มั้งนะ โอเค ซึ่งท่าคำรามกับท่านี้ก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาคนต่อสู้กันเลยดีกว่า น้อง Minila นี่น่าจะหมดอยู่นะ เราอย่าบูลลี่น้อง ดูน้องนี่น่าเกรงขามมาก อ้วนก็อ้วนเตี้ยก็เตี้ย ไหนเสียงมาจากไหน นี่คำราม เสียงมาจากไหนอ่ะ บอกน้องหน่อยน้องไม่เห็น เสียงมาจากแถวนี้ เราจะเลยตามไป ไม่มีท่าที่มันเร็วกว่านี้เลยล่ะ วิ่ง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 แม่สอนให้วิ่งออกกำลังกายทุกเช้าเราจะได้แข็งแรง ตอนนี้คือวิ่งมานานแล้วเนี่ยยังไม่เห็นใครเลย เออนี่มาหลังก่อนนี่ โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เราไปตัวกลางเมืองนะครับ โอ้โหลืมรีวิวท่าว่ายน้ำเลยครับโอ้โหดูการว่ายน้ำการว่ายน้ำแบบลำซี่มาลำ มีลำ ตอนนี้เราก็ เมาก็ มาถึงก่อนไหนแล้วเนี่ย เออสวัสดี เอา เอาสวัสดีนาย โอ้ ทำอะไรของนายเนี่ย นายอยากโดนนี่นะ ไม่เคยเห็นเหรอนะโมพุทธายะสังฆังแหลกมาก ยังจะคำรามอีกโอ้มา มานี่จะหนีอย่างเงี้ย ตาย ย่ากระโดดทับตุ่มศพหายเลย นี่ เฮ้ดีใจ ดีใจ เลยแป๊บ โอเคเลยเสร็จแล้วไปแล้ว โอ้ เราตัวเล็กมาก ตัวเล็กกับคามาตายอีกมั้งเนี่ย ไปไปไป โอ้รถโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้อยากได้อยากได้ รถสีสนิม โอ้รถคันนี้ก็เท่แดงสนิมกับน้ำเงินสนิม โอ้แดงสนิมกับน้ำเงินสนิมแล้วเริ่มเบื่อเลยเนี่ย เบื่อมากเลย มีแต่แบบนี้ มีแต่น้ำเงินกับแดง เนี่ยเขามาทำร้ายหนู อย่า โอ้ ให้ช้างให้ช้อนให้ตีเด็กเดี๋ยวเด็กจะตบผู้ใหญ่เอง มาเลย ไม่เคยเห็นเหรอที่เขาเรียกว่า แหลกมากนะ อย่า เงี้ยหนูตายอีกแล้วตาค้างเลยตาค้างเหมือนเดิมเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมหนูถึงสู้เขาไม่ได้ ว่าหนูมากระจอกเกินไป ไม่ไหวไม่ไหวครั้งนี้หนูเอาจริงแล้วหนูเอาจริงแล้ว โอเคเข้าเกมมาแล้วแหลกเหมือนเดิมเลยโอ้โหเมื่อกี้เห็นทีโพสด้วยนะ ตอนนี้เข้าเกมมาแล้วนะไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันโอ้โห กำลังไล่กันเลย โอ้พี่แกสุดยอดมากเลยนี่ ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจเกินห่าง มาแล้วโอ้โหต่อสู้กันมันมากเราไปดูใกล้ๆดีกว่า วิ่งไปดูใกล้ๆว้าว โอ้โห ต่อสู้กันมันมาก นี่แน่พ่นกินปากมรณะเอ้าไปอะไรตรงนู้น โอ้พี่แกสุดยอดมาก เราชมพี่แกเลย นี่เน่นี่เน่ ฉะนั้นเราต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเป็นก็อดซิลล่าตัวใหญ่ นี่เน่นี่เน่ นี่นะ นี่นะ โอ้ นั่นมันพี่คนนั้นดีกว่า ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ ก็ดี ลายเซ็นจ้ะ โอ้ย ลายเซ็นตรงไหนเนี่ย นี่มันฆ่ากันชัดๆ กระโดดหนี กระโดดลงน้ำหนี ตุ๋ม โอ้ หวังว่าจะไม่ตามมาเยอะนะ เยอะกลัวมากเลย ตามมาไหมนะ เย่ ไม่ตามมา เพราะเขาเป็นหุ่นยนต์เขาก็เลยกลัว เขาตามมาอยู่ เราต้องรีบว่ายน้ำหนี หรือเรียกว่าจุกนั่นแหละ มาเลย โอเค เขาไม่ทำร้ายเราแล้ว เรากลับบ้านดีกว่า เย่ เขาไม่ทำร้ายเราแล้ว ว่ายน้ำกลับบ้าน ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือถ้าชอบมากๆเนี่ยก็กดให้หมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอ้โห แดดจ้าจริงๆเลย